มา โอ้โห มาแล้วครับสิบสามบาท เท่าไรไหลต่อดิ กุ้งมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับมาดูช็อตนี้เออ เท่าไรสองร้อยสิบสี่บาท โอเคครับขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้ก็มาพบกับผมหมูเด้งสนั่นจอกันเช่นเคยนะครับคุณดู เกมนี้ผมพามาอยู่ในเกม ค่าย พี จี เหมือนเดิมนะครับ ทุนในวันนี้ผมพกมาห้าสิบบาทนะคนดูจะเริ่มไต่ที่เบ็ดสองเลยละกันนะคนดู ใจร้อน นอนวัดเปล่า จอดแรก ยังไงนี้ โอ้โหวายลงมาอย่างนี้ กุ้ง lobster ไปที โอ้โหวายมันย้ายนะคนดูเออ ช็อตนี้ยังไง มาอีกแล้วครับคนดู ไหลต่อยาวๆเออ ไม่มีคูณนะคนดูตัวคูณไปไหนอะ เออ วิลุ้น scatter คนดูลงไหมช่องแรกมามามา โอ้โหไม่ลงแต่ไหลต่อนะครับคนดู เอาเรื่อง อะไรก็ได้ scatter โอ้โหลงจริงนะคนดู เอาเรื่องคนดูของแท้ เออสี่สิบแปดบาท เขา scatter แล้วครับคนดู เรามาอยู่ที่เรือ ท่องเที่ยวของเรากันนะครับ มา เออ ยังไง มาแล้วครับฟู่ แจกหนักๆไปทีฟู่ เออ ไปกันต่อครับ ไหลยาวๆโอ้โหไม่ไหลนะคุณดู คูณสาม สามสิบหกบาทนะคุณดู เอาเรื่องจัดจัดคนดูเอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัด มาแล้วครับ ขอสักที เออ ช็อตนี้คูณสี่ สิบห้าบาทคูณสี่ หกสิบสามบาทนะคุณดู เออเอาเรื่องคุณดู ขอหน่อยละกันนะโอ้ยบายไม่ลงอีก มา โอ้โห มาแล้วครับสิบสามบาท เท่าไรไหลต่อดิ กุ้งมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับมาดูช็อตนี้เออ เท่าไรสองร้อยสิบสี่บาทก็ได้อยู่ครับ ไม่น่าเกลียดนะคุณดู ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ เออไหลต่อ เอาไปที่ bet ห้าเลยละกันนะครับฟู จาก bet สองตังขึ้นมาสามร้อยแล้วต้องยัด bet ห้าไปเลยครับ กุ้งมา เออ ช็อตนี้กุ้งเต็มหน้าคนดู กุ้งเต็มหน้าเลยคนดูโอ้โหสามร้อยสามสิบหกบาท เอาเรื่องคนดู แต่ไม่มีคูณนะครับ ถ้ามีคูณนี่ สามร้อยสี่สิบห้าบาทโอ้ถ้ามีคูณนะคนดู ไม่อยากจะพูดเลยคนดูถ้ามีคูณนะนี่ เออ โอ้โหลุ้นด้วย มาดิช่องเดียว ไม้ลง ลุ้นอีกแล้วครับคนดู หมวกมาช่องนี้ขอหมวก โอ้โห scatter ลงเสย ได้บ่อ้าย โอ้ยก็ได้อยู่ครับ ของแท้คนดู ของแท้แม่ประนอม จัดไปครับฟู่ หวานเจี๊ยบเลยช็อตนี้ กุ้งมา อือหือ โอ้ ขอคูณเยอะๆหน่อยขอคูณเยอะๆหน่อยไอ้หนุ่ม อะไรก็ได้ ไปกันต่อครับกุ้งมาช็อตนี้ เออห่วงยางเต็มหน้ากุ้งไปที ไหลต่อดิ เท่าไหร่ สามร้อยสามสิบห้าบาทนะคนดู พันหนึ่งแล้วครับขึ้นไปหนึ่งพันบาทแล้วครับก็ดูเอาเรื่อง พอได้ค่าขนมครับคนดูเออได้ค่าขนมนะเนี่ย ทุนห้าสิบก็พอได้ค่าขนมอยู่นะครับ ก็เอาเรื่องจัดๆอ่ะคนดู เอาเรื่องจัดๆผมมันเอาเรื่อง เจลู ยับทุกเปิด เออ ไปกันต่อ ห่วงยางมาช่องแรก เจ็ดสิบห้าบาทแล้วคนดู ห้าร้อยนะครับช็อตนี้ อือหือ โอเคครับคนดูก็จบกันไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน อี พี หน้ากันด้วยนะครับ โอ้ ไม้สุดท้ายไหลต่อ โอ้โห ยังไม่ให้ผมปิดคลิปนะคนดู รอลุ้นก่อนไม้สุดท้ายคนดู เออ ยังไง มันยังมาเรื่อยๆนะเนี่ยคนดู ผมดูแล้ว เออ แค่นี้ก็พอ โอเคครับคนดูก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับที่ใครที่ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับคนดูสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.